เมื่อสตีเวนเจอราร์ดเห็นสไตล์การเล่นและวิธีการยิงประตูของอูโกเอกิติเก้กองหน้าลิเวอร์พูลในตอนนี้ทำให้เขานึกถึงเพื่อนและคู่หูเก่าอย่างตอเรสขึ้นมาทันที บอกตามตรง ทุกครั้งที่ผมได้ดูเขาเล่น ผมรู้สึกเหมือนได้เห็นสไตล์ของตอเรสเลย เขาใช้เท้าได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็ใช้ปลายเท้าจิ้มบอลในการยิงประตู ซึ่งคุณเองก็รู้ว่านี่คือหนึ่งในจุดเด่นในการยิงประตูของตอเรส ทุกครั้งที่ผมดูเขาเล่น ผมก็จะนึกถึงตอเรสเสมอ มันคือเรื่องจริง เขาทำประตูได้ในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน คือถ้าคุณปล่อยให้เขามีพื้นที่ว่างในแนวรับ เขาจะวิ่งไปเอง เขาเร็วมาก คุณตามเขาไม่ทัน และเขาอันตรายมาก และจะอันตรายมากกว่านี้อีกแน่นอน จากนั้นเอกิติเก้ก็พูดถึงตอเรสต่อหน้าเจอราร์ดด้วยว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าถ้าผมอยากจะไปถึงระดับเดียวกับเขา ผมต้องทำงานหนักมากจริง ๆ ผมสนุกกับการเล่น และผมอาจจะมีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับเขาก็ได้ใช่ไหม เจอราร์ด ใช่สำหรับฉันมันเหมือนมากเลยทีเดียว เอกิติเก้ บอกตามตรง เมื่อก่อนผมดูพรีเมียร์ลีกไม่ได้ เพราะแม่ผมไม่ได้จ่ายค่าสมัครสมาชิกให้ผม แต่ผมอาศัยดูวิดีโอใน YouTube แทน และผมดูเยอะมาก ถ้าผมทำได้ถึงระดับเดียวกับเขา มันคงยอดเยี่ยมมาก แต่เหนือสิ่งใด ผมคงต้องกลับไปฝึกซ้อมให้หนักมากยิ่งขึ้น และฝึกซ้อมต่อไปเรื่อยๆ เท่านั้น
สรุปฟอร์มโดยรวมของอูโก เอกิติเก เอกิติเก้เป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญในนัดนี้ หลังจากที่ลิเวอร์พูลตามหลัง ศูนย์หนึ่ง เขากลับมาทำสองประตูในช่วงท้ายครึ่งแรก นาทีที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสาม ซึ่งเป็นจังหวะสำคัญที่ทำให้ทีมพลิกสถานการณ์ และครองเกมได้จนชนะ สี่ ต่อ หนึ่ง ประตูทั้งสองลูก ประตูแรก เอกิติเก้ได้บอลจากการเล่นของฟลอเรียนที่เลี้ยงเข้ามาในกรอบ ก่อนที่บอลจะถูกป้อนให้เขาทำประตูจากจังหวะใกล้เสาแรก เป็นการจบสกอร์ที่เฉียบคมและเด็ดขาด ประตูที่ สอง ใช้ความเร็วและจังหวะฉลาดในการล้ำแนวรับ รับบอลจากการโยนยาวของมิโลสเคอร์เคส แล้วจัดการยิงด้วยเท้าขวาเข้ามุมต่ำสุด ส่งให้หงแดงนำด้านจุดเด่นเชิงการเล่นของเอกิติเก้ หนึ่ง การเคลื่อนที่และอ่านเกม เอกิติเก้ไม่ใช่กองหน้าที่ยืนนิ่งรอบอล แต่เคลื่อนที่ฉลาดเพื่อหลอกแนวรับ และเปิดพื้นที่ให้ตัวเองเสมอ ซึ่งทำให้เขามีโอกาสได้บอลในจังหวะคมๆ แม้ทีมจะถูกกดดันก่อนนั้น สอง ความคมในพื้นที่สุดท้าย สอง ประตูที่ทำได้ในเกมนี้ เป็นตัวอย่างของการเลือกมุมยิงที่ดี และการตัดสินใจที่ดีภายใต้แรงกดดัน โดยเฉพาะลูกที่ สอง ที่เกิดจากการตั้งรับที่อยู่ใกล้ตัวคู่แข่ง แต่เขากลับสามารถจบสกอร์ได้อย่างเยือกเย็นและแม่นยำ สาม ปฏิกิริยาต่อแรงกดดัน เมื่อทีมตามหลัง เอกิติเก้ไม่ได้หวั่น แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นตัวจุดประกายให้ทีมกลับมาคุมเกม ซึ่งเป็นคุณสมบัติของกองหน้าที่ทีมใหญ่ต้องการ คือสามารถเปลี่ยนเกมได้เมื่อทีมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี ด้านความสำคัญเชิงทีม หนึ่ง การทำประตูในช่วงเวลาสำคัญ ประตูทั้งสองของเอกิติเกเกิดขึ้นก่อนพักครึ่ง ซึ่งเปลี่ยนแปลงจังหวะของเกมทันทีทำให้ลิเวอร์พูลได้ใจและทำเกมบุกได้ต่อเนื่องในครึ่งหลัง จนยิงเพิ่มได้อีก สอง ลูกจากเพื่อนร่วมทีม สอง ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีม การประสานงานกับฟลอเรียน เวิร์ตส์และความขยันในการเสริมจังหวะรุกทำให้ลายเกมรุกของลิเวอร์พูลมีมิติมากขึ้น ซึ่งไม่ได้เพียงแค่กองหน้าที่ยืนรอบอล แต่มีส่วนร่วมในการเชื่อมต่อและสร้างเกมรุกอย่างต่อเนื่อง สรุป เอกิติเก้ร้อนแรงแค่ไหน จากฟอร์มในเกมนี้ เอกิติเก้แสดงให้เห็นถึง หนึ่ง การเลือกจังหวะจบสกอร์ที่เยือกเย็น สอง การเคลื่อนที่สร้างช่องให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีม สาม ความสามารถในการเปลี่ยนเกมในช่วงเวลาสำคัญ และ สี่ การเป็นตัวจุดประกายให้แนวรุกของทีมกลับมาคล่องตัว ซึ่งทำให้เขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าจับตามองที่สุดของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ และเป็นเหตุผลสำคัญที่ลิเวอร์พูลกลับสู่ฟอร์มชนะได้ในนัดนี้
อาร์เนอร์กับชัยชนะของลิเวอร์พูลต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่ต่อหนึ่ง ในค่ำคืนที่ผ่านมา บอกตามตรง ผมค่อนข้างประทับใจในตัวของนักเตะในทีมสำหรับเกมในวันนี้อย่างมาก โดยเฉพาะในครึ่งหลัง พวกเขาทุกคนทำกันได้ดีอย่างมากเลยจริงๆ แม้ว่าช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแรกเป็นเกมที่ยากลำบาก มีการพูดถึงกระแสความตื่นเต้นรอบสโมสรกันมากมาย ผมคิดว่าพวกเราในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลได้แสดงให้เห็นแล้วว่า กระแสความตื่นเต้นนั้นหมายถึงอะไร ผมบอกกับผู้เล่นหลังเกมกับบอร์นมัธว่า เราต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นให้ได้ และเล่นให้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับ และเกมนี้พวกเขาก็ทำได้ดีอย่างมากเลยทีเดียว อิบราฮิมาโกนาเต้บอกกับผมเมื่อต้นสัปดาห์นี้ว่า เขาจะกลับมาเร็วกว่าปกติ และช่วยทีมในคืนนี้ และนั่นคือสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่เพราะประตูที่เขายิงได้ในตอนท้าย แต่ยังเพราะผลงานที่โดดเด่นของเขาเองด้วยในค่ำคืนนี้ โกนาเต้ให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที Sports หลังเกม ผมแทบไม่มีคำจะอธิบายสิ่งที่รู้สึกอยู่ตอนนี้เลย เพราะสองสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผมและครอบครัว แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันยากมากที่จะยอมรับ แต่เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลย ผมเห็นทีมแล้วก็รู้ว่าเรามีนักเตะเจ็บอยู่หลายคน ผู้จัดการทีมบอกกับผมว่าให้พักก่อนก็ได้ ใช้เวลาของตัวเองก็ได้ ไม่ต้องรีบกลับมาก็ได้ แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้ ผมคิดว่ามันสำคัญสำหรับผมที่จะกลับมาช่วยทีม
ผมคิดว่าวันนี้ผมทำได้ดีร่วมกับทีม ร่วมกับแอนฟิลด์บรรยากาศวันนี้มันสุดยอดมากจริง ๆ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการไปจนจบฤดูกาล เมื่อถูกถามถึงการต้องเดินหน้าต่อยอดจากผลงานนี้ โกนาเต้บอกว่า ผมคิดว่าเราต้องไปทีละเกม เกมต่อเกมสำหรับผม หลายครั้งเรามักเป็นทีมที่ดีกว่าในสนามนะ แต่บางทีเราก็เสียประตูเยอะไป หรือยิงได้น้อยไป แต่วันนี้เราทำได้ดีมาก เราก็แค่โฟกัสเกมต่อไป มองไปทีละเกม และผมหวังว่าทุกอย่างมันจะออกมาดีเอง